บริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่จัดหา Talent ดังนั้นเนี่ยก็จะมีลูกค้ามากมายตั้งแต่ระดับ เอส เอ็ม อี จนถึง Interbrand ไม่ว่าคุณจะหา character แบบไหน เรามีครบหมดเพื่อจะตอบโจทย์ที่มันหลากหลายของในแต่ละแบรนด์ หรือว่าผู้กำกับหรือ casting หรือทีมงาน ในเว็บไซต์ของ Bangkok Talent นะคะ ก็คือว่านี่คือเวทีที่คุณสามารถที่จะ present profile ของคุณเนี่ยทั้งรูปทั้งวิดีโอข้อมูลต่างๆเนี่ยได้อย่างแบบครบถ้วนมากที่สุดแล้วออกมาในรูปแบบของมืออาชีพ น้องๆนักแสดงเนี่ยเขาต้องอัปโหลดคลิปยังไม่ได้เจอตัวจริงใช่ไหมคะอยากจะเห็นคลิปก่อนว่าภาพเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้สัญญาณนะมันสำคัญมากสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะโลกยุคนี้ออนไลน์ก็จริงแต่ว่าเราอย่าละเลยความสำคัญของการออกไปสู่โลกข้างนอกออกไปเจอผู้คนจริงๆสถานที่จริงๆไปที่ท่องเที่ยวที่นู่นที่นี่แน่นอนเราได้เจอพบปะผู้คนเราอาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ สำหรับ Bangkok Talent เนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เป็นบริษัทที่จัดหาคน เราเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการผลักดันในการสร้างบุคลากรที่ออกไปทำงานเนี่ยมีคุณภาพจริงๆ เหมือนเป็น standard ของวงการบันเทิงในประเทศเราเลยเนี่ยค่ะ